มองตัวเองอย่างไร ผลลัพธ์ของคุณก็จะเป็นอย่างนั้น ถ้าภาพที่คุณนั้นมองตัวเองในใจคือคนล้มเหลว ต่อให้คุณนั้นพยายามสักเท่าไหร่ก็ตาม มันก็เหมือนกับการที่คุณนั้นพายเรือทวนน้ำไม่ถึงฝั่งสักที แต่ถ้าคุณนั้นเปลี่ยนภาพที่คุณนั้นมองตัวเอง ว่าฉันสำเร็จ ฉันดีพอ ฉันมั่งคั่ง ฉันเป็นคนเก่ง เชื่อไหมครับว่าชีวิตก็จะพาคุณวิ่งไปสู่เป้าหมายอย่างน่าอัศจรรย์ ราวกับว่าโลกทั้งใบนี้กำลังช่วยคุณ ข้อหนึ่ง Self Image คือเข็มทิศชีวิต คุณเดินไปทางไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณนั้นมองตัวเองอย่างไร การที่คุณมองตัวเองคือภาพลักษณ์ที่คุณกำหนดต่อตัวเอง มันทำหน้าที่เหมือนกับเข็มทิศล่องหนครับ ที่กำหนดทุกการตัดสินใจ พฤติกรรม ความรู้สึก และความเชื่อรวมไปถึงพลังงานของคุณด้วย เชื่อไหมครับว่าไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายใหม่กี่ครั้ง ถ้าเข็มทิศในใจนั้นก็ยังชี้ผิดทาง คุณก็จะหลงทางอยู่เสมอ Self Image คือมาตรวัดว่า คุณคิดว่าคุณคู่ควรกับอะไร คุณดีพอกับอะไร คุณตัวใหญ่สำหรับอะไร ถ้าคุณนั้นมองตัวเองว่าไม่คู่ควร สมองก็จะทำลายความสำเร็จแบบเงียบๆ ชีวิตภายนอกจะสะท้อนโลกภายในอยู่เสมอ ถ้าคุณนั้นเปลี่ยนภาพในใจที่คุณคิด รู้สึกแล้วก็มองเห็นภาพตัวเอง คุณจะสามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ในโลกภายนอกได้ การพยายามเปลี่ยนชีวิตโดยที่คุณนั้นไม่เปลี่ยนการมองตัวเอง คุณก็จะเหนื่อย ดิ้นรน พยายาม แล้วก็ล้มเหลวซ้ำๆ เพราะว่าสมองของคุณนั้นก็จะคอยดึงคุณกลับสู่สิ่งที่มันตรงกับภาพในใจที่คุณนั้นมองเห็นตัวเอง การที่คุณจะสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับตัวเอง สิ่งนี้เองครับจะต้องฝึกซ้ำๆ เช่น การจินตนาการ การสวมการเป็นว่าคุณเป็นใคร จนมันกลายเป็นจริงในจิตใต้สำนึก คุณไม่ใช่แค่ต้องเข้าใจหรือว่าเห็นภาพนะครับ สิ่งสำคัญที่โอป้าจะย้ำก็คือคุณจะต้องรู้สึกว่ามันเป็นจริง ไม่ว่าคุณจะใช้การ being นะครับ สวมการเป็นหรือว่า visualization การจินตนาการ อย่างน้อยครับ ขอให้คุณเขียนใส่สมุดในตอนนี้ก่อนว่า คุณคู่ควรกับความสำเร็จ ความสุขในแง่ใดบ้าง ให้มันมีความชัดเจนครับ เพราะว่าจักรวาลของเราต้องการความชัดเจน คุณอยากจะมีเงินเท่าไหร่ แล้วหลังจากมีเงินนี้ คุณจะเป็นคนแบบไหน ใช้ชีวิตแบบไหน เช่น คุณไปนั่ง business class คุณพาพ่อแม่ลูกๆคุณเนี่ยไปเที่ยวต่างประเทศ โอเค คุณจะไปสวิตเซอร์แลนด์ คุณจะไปกินฟองดูกัน ให้คุณเห็นภาพตัวเองชัดแบบนี้เลยครับ แล้วก็ฝึกเป็นคนคนนั้น รู้สึกแบบนั้น ราวกับว่ามันได้เกิดขึ้นจริงแล้ว ถ้าคุณมองเห็นตัวเองว่าสำเร็จง่ายๆ สบายๆ คุณเชื่อไหมครับว่านิสัยต่างๆ ก็จะทำให้คุณง่ายๆ สบายๆ เช่นเดียวกัน ลองไปฝึกกันดูนะครับ ข้อสอง Self Image นะครับหรือว่าภาพลักษณ์ในใจ มันจะถูกสร้างจากเรื่องราวที่คุณคอยเล่าให้ตัวเองฟัง ทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว เรื่องราวในหัวคุณที่คุณเล่าให้ตัวเองฟัง ไม่ว่าจะเป็นฉันทำไม่ได้ ฉันไม่ดีพอ ฉันเนี่ยเป็นคนเย็นชา ฉันโชคร้าย มันไม่ได้แค่ทำร้ายความรู้สึกคุณนะครับ แต่มันค่อยๆแกะสลักภาพลักษณ์ในใจคุณจนสุดท้ายภาพลักษณ์ที่อยู่ในหัวคุณก็จะกลายเป็นเดสตินีหรือว่าโชคชะตาจริงๆ คำว่าการเล่าเรื่องราวให้ตัวเองฟังเนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยคำนี้เดี๋ยวโอป้าขออธิบายเพิ่มเติมนะครับยกตัวอย่างครับเมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนโอป้าอกหักนะครับแล้วก็จะชอบพูดเรื่องเดิมซ้ำๆจนเพื่อนฝรั่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเธอนี่มันเก่งนะขายเรื่องราวให้ตัวเองเนี่ยเก่งจังเลยชอบบอกว่าตัวเองเนี่ยอกหักแบบนั้นแบบนี้ นั่นหมายความว่าเวลาที่เราบ่นเวลาที่เราคิดในใจเรารู้สึกเราสื่อสารกับตัวเองไม่ว่าจะพูดในใจออกเสียงหรือพูดกับใครก็ตามนั่นแหละครับคือการขายเรื่องราวให้กับตัวเองฟังแม้เรื่องเล็กน้อยที่คุณไม่คาดคิดว่านั่นคือเรื่องราวที่คุณเล่าให้ตัวเองฟังแต่อะไรก็ตามครับที่คุณพูดซ้ำๆย้ำๆมันจะคอยทำร้ายความรู้สึกคุณครับหรือมันอาจจะสร้างความรู้สึกของคุณก็ได้จนสุดท้ายครับมันก็กลายเป็นผลลัพธ์จริงๆคุณจะได้ในสิ่งที่คุณมองตัวเองและเล่าเรื่องราวให้ตัวเองฟังครับเพราะฉะนั้นนะทุกคำพูดที่คุณพูดกับตัวเองมันคือการเขียนโปรแกรมใหม่ในใจทุกวัน คุณเล่าเรื่องแบบไหนสื่อสารแบบไหนให้กับตัวเองชีวิตคุณก็จะเดินไปตามเรื่องแบบนั้นแหละครับ สมองของเรานั้นมันไม่แยกว่าอันนี้ดีไม่ดีเรื่องนี้มันจริงหรือเปล่าหรือว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แต่งขึ้น มันแค่เชื่อสิ่งที่คุณพูดซ้ำบ่อยๆแค่นั้นเองครับ เรื่องราวที่คุณเล่าเนี่ยจะกลายเป็นความจริงโดยไม่รู้ตัว คนที่สามารถที่จะฝึกเปลี่ยนเรื่องเล่าในใจได้จะเปลี่ยนโลกความจริงได้เสมอเพราะเปลี่ยน self image หรือว่าภาพลักษณ์ในใจคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กดึงดูดชีวิตแบบใหม่ทันที เพราะฉะนั้นให้คุณฝึกเลือกเล่าเรื่องราวใหม่ให้กับตัวเองเป็นเรื่องดีๆนะครับคือเอาง่ายๆครับภาษาบ้านๆคือฝึกตีบวกให้ตัวเองเวลาที่คุณคิดมากฝึกพูดดีๆให้กับตัวเองคือบางครั้งนะครับเราก็ใจร้ายต่อตัวเองนะเราบอกว่าตัวเองไม่เก่งเราเย็นชาเรารักไม่เป็นเราโง่เรานู่นนี่นั่นนะครับสารพัดไปหมดเลย คุณจงเปลี่ยนจากโหมดเหยื่อเป็นโหมดผู้สร้างแล้วก็โหมดผู้ที่มีความรักนะครับ จงเขียนเรื่องราวใหม่ครับในรูปแบบที่เป็นเชิงบวกประสบความสำเร็จแล้วก็ฝึกพูดในใจบ่อยๆแทนที่คุณจะขายเรื่องราวที่เป็นเชิงลบเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับเมื่อก่อนเนี่ยพี่ๆอาจจะพูดว่าฉันเป็นคนโชคร้ายเปลี่ยนใหม่ครับฉันนี่แหละคือแม่เหล็กแห่งโอกาสฉันนี่แหละคือแม่เหล็กแห่งโชคดีพูดอย่างนี้บ่อยๆครับความรู้สึกมันจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ข้อสามครับภาพลักษณ์ในใจที่ต่ำกว่าความเป็นจริงจะดึงคุณกลับสู่ชีวิตเล็กๆเสมอตัวเล็กตัวน้อยครับ ไม่ว่าคุณนั้นดูจะประสบความสำเร็จในโลกภายนอกเท่าไหร่แต่ว่าถ้าภาพลักษณ์ในใจคุณนั้นยังดูต่ำกว่าความเป็นจริงคือต่ำกว่ามาตรฐานที่คุณคิดว่าคุณจะเป็นนะครับคุณจะหาวิธีทำลายตัวเองเสมอครับจนกลับมาสู่จุดมาตรฐานที่คุณได้เซตเอาไว้ และในจุดนี้เองครับที่งานวิจัยเขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าเอฟเฟกต์ปรับอุณหภูมิชีวิตตาม self image ครับ เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ในใจเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับอุณหภูมิครับ คุณจะกลับสู่ค่าที่คุณตั้งไว้แล้วก็มองเห็นมันในใจเสมอ ถ้าคุณมองตัวเองว่าสูง มันก็พาคุณไปสูงนั่นแหละครับ ถ้าคุณมองตัวเองว่าต่ำ มันก็ต่ำแบบนั้นเลยครับ ภาพที่คุณเห็นในใจ จะเซตค่าทุกอย่างในชีวิตคุณจำคำนี้ไว้นะครับ ถ้าภายในตัวเองเนี่ยคิดว่าตัวเองนั้นไม่คู่ควร ไม่คู่ควรกับอะไรเลยโอป้า ฉันไม่คู่ควรกับเงินก้อนใหญ่ ฉันไม่คู่ควรกับคนรักดีๆ ฉันไม่คู่ควรสำหรับโอกาสใดๆ เชื่อไหมครับว่าต่อให้คุณมีโอกาส สมองก็จะหาทางทำลายความสำเร็จโดยไม่รู้ตัว เช่น การผัดวันประกันพรุ่ง การสร้างปัญหา การตัดสินใจที่ผิดพลาด การพยายามไล่ตามความสำเร็จ โดยที่คุณนั้นไม่ยกระดับภาพที่คุณมองตัวเองในใจ มันจะเหนื่อยและเจ็บปวดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณนั้นเช่นนะครับ อยากจะเติบโตด้านการเงิน ก็ต้องมองเห็นตัวเองเนี่ยมีภาพที่คู่ควรกับการเงินก้อนใหญ่ ไม่ใช่ว่าอยากได้เงินเพิ่ม แต่ว่าก็ยังเห็นตัวเองเป็นคนตัวเล็กตัวน้อย หรือไม่กล้าใช้เงินหรือเงินหายากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเปลี่ยนภาพให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณเนี่ยปรารถนาด้วยนะครับ การที่คุณปรับภาพลักษณ์ในใจ จะค่อยๆยกระดับชีวิตคุณอย่างเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเปลี่ยนภาพในใจก่อนอันดับแรกนะครับ ต่อให้วันนี้คุณยังไม่มีทักษะมากพอ หรือว่าอาจจะยังไม่ได้มีทรัพยากรในการไปสู่ความสำเร็จที่มากขึ้น แต่เชื่อไหมครับ การปรับ self-image หรือภาพลักษณ์ในใจ มันจะทำให้คุณไม่ต้องฝืนกับตัวคุณเองครับ ไม่ต้องเหนื่อยเกินไป คือคุณจะเป็นคนที่มี flow state มากๆครับ flow state คืออะไรนะ มันคือสภาวะลื่นไหลครับ ที่ต่อให้วันนี้มันยากลำบาก แต่คุณยังราบลื่น คุณยังลื่นไหลได้ในการไปต่อ แม้ว่ามันจะยากก็ตาม แต่คุณรู้ครับว่าคุณสมควรได้รับชีวิตที่ยอดเยี่ยม และความที่มี flow state นี่แหละครับ มันก็จะพาคุณไปสู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จแบบไม่ต้องดิ้นรน ข้อสี่ ภาพลักษณ์ในใจครับ มันจะสร้างได้หลายๆแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นการจินตนาการที่มีอารมณ์ร่วม หรืออาจจะเป็นการสวมการเป็นก็คือ คุณแสดงท่าทางแบบนั้นจริงๆ ในโลกความเป็นจริง เช่น คุณอาจจะป่วยนะครับ สุขภาพไม่ดี แต่คุณนะครับ เสแสร้งแกล้งเป็นใช้คำนี้ได้เลยครับ ว่าคุณเนี่ยตอนนี้สุขภาพดีแล้ว ฉันรวยแล้ว ฉันสำเร็จแล้ว เนี่ยครับ มันเป็นการฝึกเปลี่ยนทางภาษากายนะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยน self image ครับ ส่วนมากเราอาจจะฝึกจาก visualization ก่อนก็ได้ ก็คือการจินตนาการ คือหลายคนเนี่ยบอกว่าขยับร่างกายไม่เก่งก็เอาจินตนาการก่อนได้ครับ และแน่นอนครับ จินตนาการนี้จะต้องเป็น creative visualization นะครับ หรือว่าการจินตนาการเชิงสร้างสรรค์ และที่สำคัญครับ ใส่อารมณ์ ความรู้สึกจริงๆเข้าไปด้วย เพราะว่าอารมณ์นั้นจะหลอกให้จิตใต้สำนึกเชื่อว่าเราคือคนใหม่แล้วในจินตนาการของเรา มากกว่าการที่คุณนะครับ จะอยากจะบอกตัวเองด้วยเหตุผลซะอีก จินตนาการแบบอินจริง ฟินจริง แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นจริงๆ มันคือการเซตค่าโปรแกรมใหม่ในระดับที่ลึกที่สุด สมองจะเริ่มเปลี่ยนเส้นทางการสื่อสารภายในตามภาพที่คุณเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่อารมณ์ความรู้สึกจริง จะทำให้จินตนาการคุณนั้นฝังแน่นในจิตใต้สำนึก เพราะจิตใต้สำนึกนั้นสื่อสารด้วยอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าตรรกะเหตุผลซะอีก เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะเบาสบายในการดึงดูดผลลัพธ์ ให้ฝึกจินตนาการ แล้วก็คอนเน็กด้วยอารมณ์ความรู้สึก เมื่อคุณนะครับ ฝึกทำซ้ำภาพใหม่บ่อยๆ แล้วก็บวกกับอารมณ์ความรู้สึกครับ จากฝืน จากดิ้นรน คุณเชื่อไหมครับว่ามันจะกลายเป็นธรรมชาติในที่สุด การที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวตนใหม่ล่วงหน้าแล้ว มันจะเร่งให้ชีวิตในโลกภายนอกเปลี่ยนตามทันทีครับ เพราะพลังงานคุณจะเปลี่ยนก่อนผลลัพธ์เปลี่ยนเสมอ วันละ สามถึงห้า นาทีครับ ลองนั่งเงียบๆตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนก็ได้ ให้คุณฝึกหลับตา แล้วจินตนาการว่าตัวเองนั้นเป็นเวอร์ชั่นที่สำเร็จที่สุด ดีที่สุดเท่าที่คุณคิดว่าคุณจะเป็น แล้วก็ฝึกรู้สึกให้สมจริงนะครับ ข้อต่อมาครับ ข้อที่ห้า ภาพลักษณ์ในใจจะต้องอัปเดตต่อเนื่องครับ ตามเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น สมมุติว่าตอนนี้คุณเห็นภาพที่คุณสำเร็จระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้คุณอยากจะเติบโตระดับห้าแล้ว คืออยากจะมีเงินมากกว่าเดิมเท่าที่เคยมี อยากจะตัวใหญ่มากขึ้นครับ หรือว่ามีโอกาสใหญ่ๆที่มากขึ้น คุณจะต้องอัปเกรดครับ มันเหมือนกับการที่คุณอัปเกรดซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมนั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องอัปเกรดภาพลักษณ์ในใจที่ใหญ่ขึ้น step by step ตามระดับที่คุณจะเติบโตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน สุขภาพหรืออะไรก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น คุณไปออกกำลังกายที่ฟิตเนสก็ได้ แรกๆนะครับพี่ๆที่ไม่เคยยก weight ใช่ปะคุณอาจจะยกสักหนึ่งกิโล แต่พอคุณอยากจะกล้ามใหญ่ขึ้น คุณก็ค่อยๆเพิ่มระดับน้ำหนักนะครับ เช่นอาจจะเพิ่มไปสุดๆที่สิบกิโลก็ได้ ถ้าคุณไม่อัปเดตมันต่อเนื่องครับ ไอ้ตัวจิตใจของเราเนี่ยมันจะติดอยู่ที่ภาพลักษณ์ในใจระดับเดิม เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณปรารถนาเงินใหญ่ขึ้น กล้ามเนื้อใหญ่ขึ้น สุขภาพดีขึ้น ถ้าคุณมี self-image เดิมนะ มันจะดึงคุณกลับลงต่ำลงมาครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดใช่ไหม มันละเอียดขนาดนี้เลยครับ เรื่องของจิตวิญญาณเรา ลองไปปรับกันดูนะ ถ้าใครรู้ตัวว่าตอนนี้นะครับ คุณเซตเป้าหมายที่ใหญ่มากขึ้นกว่าเดิม ให้เปลี่ยนภาพในใจใหม่ทั้งหมดเลยครับ ยกระดับให้มันดีขึ้นกว่าเดิม โอเคนะ ต่อมาครับ ภาพลักษณ์ในใจเนี่ย เก่ากับใหม่ มันเทียบกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวอร์ชั่นใหม่ของชีวิตก็ต้องเทียบกับภาพใหม่ คุณจะต้องอัปเกรดซอฟต์แวร์อยู่เสมออย่างที่โอป้าบอกนะครับ การที่คุณอยู่ติดกับภาพในใจเดิม ตัวตนเดิม มันจะทำให้ชีวิตคุณกลับมาสู่จุดเดิมในที่สุด แล้วก็ชีวิตหยุดนิ่ง ไม่ว่าโลกภายนอกหรือว่าทักษะต่างๆของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปก็ตาม สุดท้ายครับ มันจะกลายเป็นอุปสรรคต่อความก้าวหน้าของคุณ เพราะภาพในใจ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นดาบสองคมนะครับ ถ้าคุณเนี่ยไม่ขยับตัวเองขึ้นไป แล้วก็ภาพในใจขยับด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นดาบสองคมที่ดึงคุณกลับมานั่นเอง การที่คุณขยายภาพลักษณ์ในใจนะ มันก็เหมือนกับการที่คุณขยาย potential นะครับ หรือว่าศักยภาพของคุณ เพราะฉะนั้นคุณมองเห็นตัวเองแค่ไหน ชีวิตก็จะพาคุณไประดับนั้นครับ เพราะฉะนั้นการเติบโตใหม่ทุกขั้นตอนจะต้องเซตตัวตนใหม่ทุกขั้นตอนอยู่เสมอ เพราะชีวิตจะเดินตามภาพที่คุณยกระดับภาพนั้นครับ อันนี้คุณอาจจะ get มากขึ้นใช่ไหม ใคร get ในข้อนี้ก็พิมพ์คำว่า get ให้หน่อยละกันนะครับ ต่อมาข้อหกครับ ความล้มเหลวซ้ำๆเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นโชคชะตาของภาพลักษณ์เดิมที่ยังไม่ได้ถูกเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขโปรแกรมนี้ ในแง่ของ เอ็น แอล พี นะครับ ที่โอป้าเรียนมาเนี่ยคือถ้าเราไม่เปลี่ยนภาพโปรแกรมใหม่ ต่อให้คุณทำอะไรที่มันดีขึ้นครับ มันก็ยังจะล้มเหลวเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราจะต้องเปลี่ยนโปรแกรมใหม่ครับ เคยเป็นไหมครับ หลายครั้งที่เราเนี่ยก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเราพยายามเท่าไหร่เนี่ยก็ยังไม่ดีขึ้นเลยอ่ะ มันก็ยังล้มเหลวหรือว่าวนลูปที่เดิม สิ่งนี้นะมันไม่ใช่โชคชะตาหรือว่ากรรม หรือความสามารถที่มาขวางคุณนะครับ แต่เพราะว่าเรานั้นยังแบกภาพตัวตนเดิม ที่ไม่รองรับกับความสำเร็จใหม่ หรือความสำเร็จใหญ่ๆอ่ะ โดยที่เราไม่รู้ตัวนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ภาพลักษณ์ในใจคุณที่เป็นภาพเดิมๆ มันคือแม่เหล็กที่ดึงเรากลับสู่วงจรเดิม แม้จะมีโอกาสใหม่ แต่เราก็จะปฏิเสธมันโดยไม่รู้ตัว ถ้ามันขัดกับภาพตัวเองครับ การล้มเหลวซ้ำๆคือสัญญาณว่าตัวเองนั้นยังไม่ได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ในใจ เพราะจิตใต้สำนึกนั้น มันจะพยายามรักษาสิ่งที่คุณคุ้นเคยมากกว่าความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณเปลี่ยนพฤติกรรมเฉยๆเนี่ยมันไม่พอ คุณจะต้องเปลี่ยนตัวตนใหม่ด้วย คู่กับทักษะใหม่ๆนั่นเอง เพราะชีวิตจริงของคุณนั้นมันถูกควบคุมจากโลกภายใน มากกว่าโลกภายนอก เพราะฉะนั้นคุณจะต้องไม่ยึดติดกับตัวตนเดิม ข้อเจ็ด ทุกการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเริ่มจากการที่คุณเปลี่ยนภาพลักษณ์ในใจก่อนเสมอ ทุกการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่มันยั่งยืนครับ ในแง่ใดก็ตาม การเงินการงานความรักสุขภาพ เชื่อไหมครับว่ามันไม่ได้เริ่มจากการที่คุณบังคับตัวเอง ที่จะเปลี่ยนพฤติกรรม หลายคนก็เรียกมันว่าวินัยนะครับ เอาจริงๆนะ หลายคนเนี่ยอ่านหนังสือวินัยเยอะ ก็ไม่ค่อยมีวินัย มีใครเป็นแบบนี้ไหมครับ แชร์ให้โอป้าในใต้คอมเมนต์หน่อย ซึ่งมันไม่ได้ผิดแล้วก็ไม่ได้เป็นไร สิ่งที่โอป้าจะบอกคุณคือ คนที่เขาขยันน่ะ เขาไม่ได้ขยันเพราะวินัยนะครับ เขาขยันเพราะว่าตัวตนในใจที่มันชัดเจนต่างหาก ที่มันยกระดับชีวิตตามในสิ่งที่เขาปรารถนาจะเป็น เพราะฉะนั้นพฤติกรรมใหม่ ชีวิตใหม่ นิสัยใหม่ ความสำเร็จใหม่ เป็นผลพลอยได้จากตัวตนใหม่ที่คุณเซตขึ้นมาครับ พฤติกรรมใหม่หรือว่านิสัยของคุณนั้นจะมั่นคงก็ต่อเมื่อ คุณได้เห็นภาพในใจมันฝังแน่นในจิตใต้สำนึกแล้ว นิสัยของเราเนี่ยมันจะแสดงออกมาตรงกับภาพในใจที่คุณมองตัวเอง อันนี้คุณจะเก็ตขึ้นใช่ไหม ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะมีวินัย เห็นภาพตัวเองครับ เป็นคนมีวินัยแบบไหนก็ตามที่คุณต้องการ เช่นคุณอยากจะออกกำลังกายทุกเช้า เห็นภาพตัวเองนะครับ ออกกำลังกาย แล้วก็มีสุขภาพดี มีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงแบบนี้เป็นต้น คุณเห็นภาพที่ตัวเองดูดีอะครับ หลังจากที่คุณไปใช้ชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องมองไปไกลเกินกว่า step แรกครับ อย่างเมื่อกี้ออกกำลังกายเสร็จก็เห็นภาพที่ตัวเองเนี่ยใส่เสื้อผ้าดูดีไปออกงานต่างๆ อันนี้พอเวลาที่ภาพใหม่เนี่ยมันฝังแน่นแล้วเนี่ย คุณจะไม่อยากกลับเป็นภาพเก่าเลยครับ บอกเลย เพราะฉะนั้นถ้าภาพตัวเองนะไม่เปลี่ยนเป็นภาพเดิม พฤติกรรมใหม่หรือว่าวินัยใหม่ที่คุณสร้างเนี่ย มันก็จะเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆครับ แล้วก็จะหายไป มันเหมือนกับการที่คุณใส่หน้ากากชั่วคราว เหตุผลนี้เองแหละครับที่ทำให้หลายคนที่อยากจะเรียนรู้เรื่องวินัย ฟังพอดแคสต์วินัย เข้าสัมมนาวินัย เอ๊ะ เราก็ยังเป็นคนที่ไม่มีวินัยอยู่ ทำไมอ่ะโอป้า นี่แหละครับคือคำตอบ ภาพในใจจะทำให้คุณมีนิสัยใหม่ ความรู้สึกใหม่ พลังงานใหม่ ตัวตนจะขับเคลื่อนทุกการกระทำในโลกภายนอก จำสิ่งนี้ไว้นะครับ เพราะสุดท้ายแล้วคุณจะไหลไปตามตัวตนที่คุณเซตเอาไว้อยู่เสมอครับ ข้อแปด ภาพลักษณ์ในใจของคุณจะกำหนดสิ่งที่คุณอนุญาตให้ตัวเองมีได้ในชีวิต Self Image ครับ ทำหน้าที่เป็นตัวกรองว่าคุณได้อนุญาตให้ตัวเองนั้นมีชีวิตแบบไหนกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นเงิน สุขภาพ ความรัก ความสุขครับ ถ้าภาพในใจของคุณนั้นมองว่าตัวเองนั้นไม่คู่ควรกับมันเลย เชื่อไหมครับว่าคุณจะผลักมันออกไปโดยไม่รู้ตัว สมมุตินะครับ คุณอยากจะมีความรักที่ดี คุณไม่เชื่อว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ดี คุณจะผลักมันออกไปแบบไม่รู้ตัวครับ ถึงแม้ว่าคุณจะรักสิ่งนั้นก็ตาม ชีวิตจริงที่คุณมีในวันนี้ มันคือผลลัพธ์ของภาพที่คุณมองตัวเองตลอดมาทั้งชีวิต ที่คุณนั้นอนุญาตทั้งที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวครับให้ตัวเองรับสิ่งนี้มีสิ่งนี้ มันไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณอยากจะได้เฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ในใจที่ต่ำมันก็คือชีวิตต่ำครับ ไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนไม่ดี ไม่ใช่เพราะว่าคุณแย่นะครับ แต่เพราะคุณเนี่ยปฏิเสธสิ่งดี เพราะภาพลักษณ์ในใจเนี่ยมันขัดกับสิ่งที่คุณอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็น การยอมรับว่าคุณนั้นดีพอคู่ควรกับสิ่งดี มันคือการที่คุณอนุญาตครับ ให้คุณเปิดประตูสู่ชีวิตที่มันใหญ่กว่าเดิม เพราะฉะนั้นทุกอย่างเริ่มจากโลกภายในที่เป็นตัวตนที่คุณเห็นตัวเอง ไม่ใช่จากสิ่งภายนอก โลกภายนอกนั้นมันแค่ตอบสนองครับ ต่อขีดจำกัดที่คุณตั้งเอาไว้ในใจตัวเอง มันจะไม่เกินและไม่ต่ำไปกว่านั้นหรอก ทุกวันครับ ลองฝึกบอกกับตัวเองว่า ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีที่สุด ฉันอนุญาตให้ฉันมีความรักที่ดี ฉันอนุญาตให้ฉันมีสุขภาพที่ดี ลองพูดบ่อยๆกันนะครับ ข้อเก้า การยึดติดกับอดีตเนี่ยจะล็อกภาพตัวตนเก่าของคุณให้อยู่ที่เดิม บนลูปซ้ำแล้วซ้ำเล่า การเกาะติดภาพในใจจากอดีต ไม่ว่าดีหรือว่าร้ายนะครับ มันจะกลายเป็นโซ่ครับที่ฉุดรั้งคุณเอาไว้ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ อ้าว อดีตดีเนี่ย ฉันก็ไม่ควรยึดติดหรอ คือเราเนี่ยกลับไปรู้สึกดีได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกจะไปข้างหน้าตัวตนใหม่ก็ต้องเป็นระดับที่คุณมองเห็นที่มันดีขึ้น ไม่ใช่เป็นตัวตนที่เคยสำเร็จในวันเดิม อดีตก็คืออดีตครับ มันคือสิ่งที่เคยเกิดขึ้น มันไม่ใช่สิ่งที่กำหนดว่าคุณจะเป็นใครตลอดไป คุณมีสิทธิ์เลือกสร้างภาพในใจและตัวตนใหม่เสมอ การยึดติดกับอดีตครับ มันทำให้คุณรีไซเคิลภาพตัวตนเก่า เรื่อยๆ เรื่อยๆ มันเหมือนกับการที่คุณอยากจะสำเร็จมากนะครับ แต่คุณก็ดูหนังเก่าเรื่องเดิมซ้ำๆครับ การให้อภัยตัวเอง และอดีตนั้นมันคือประสบการณ์ที่ดี ให้อภัยตัวเองนะครับ แล้วเต็มใจปลดปล่อยตัวเองจากชีวิตที่คุณขังตัวเองเอาไว้ ภาพในใจใหม่เนี่ยมันสร้างได้ทุกวันครับ โดยที่คุณไม่ต้องอิงอดีตแม้แต่นิดเดียว วันนี้คือโอกาสใหม่เสมอ เพราะฉะนั้นครับ อย่าขังตัวเองเอาไว้ในใจ ใครที่รู้ตัวว่าติดสิ่งนี้ ให้อภัยตัวเองนะครับ แล้วก็ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระครับ ข้อสิบ ตัวตนหรือภาพลักษณ์ในใจที่คุณเชื่อว่าคุณเป็น มันจะกลายเป็นชีวิตที่คุณสร้างขึ้น ภาพในใจไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับตัวเอง แต่คือสิ่งที่คุณจะเชื่อสุดหัวใจ แล้วก็อินกับมัน ความเชื่อนี้เองจะสร้างผลลัพธ์ในโลกภายนอกครับ ชีวิตภายนอกจะไม่มีวันยิ่งใหญ่กว่า ภาพในใจที่คุณมีต่อตัวเอง เพราะโลกนี้ครับ มันเล่นตามกติกาที่คุณตั้งในใจ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณเป็นคนธรรมดา ผลลัพธ์ก็ไม่ต้องแปลกครับ มันก็ธรรมดา แต่ถ้าคุณเชื่อว่าคุณคือ วี ไอ พี คุณคือคนพิเศษของจักรวาล ชีวิตก็จะสร้างความพิเศษที่ไม่ธรรมดาให้กับคุณ การสร้างตัวตนใหม่ คือต้นขั้วของการสร้างความสำเร็จทุกอย่างบนโลกใบนี้ มองเห็นภาพตัวเองในใจที่ดีขึ้นซะก่อน และผลลัพธ์คุณก็จะเปลี่ยน วันนี้นะครับ ตัวตนใหม่ที่คุณเชื่อจริงๆ จะทำให้คุณลงมือทำ มีพลังงาน มีการดึงดูดความสำเร็จ อย่าง flow state และไหลลื่นอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดครับ เพราะฉะนั้นภาพลักษณ์ในใจที่คุณมีต่อตัวเองในวันนี้ มันคือกรอบชีวิตที่คุณจะได้รับผลลัพธ์ในอนาคต ถ้าคุณนั้นอยากจะเปลี่ยนผลลัพธ์ครับ คุณจะต้องเริ่มเปลี่ยนภาพตัวเองในใจตั้งแต่ตอนนี้ จะไม่ว่าไม่มีสิ่งใดครับขัดขวางคุณได้ ถ้าคุณนั้นได้กลายเป็นตัวเองใหม่ ที่คู่ควรกับความสำเร็จแล้ว อย่างน้อยมีหนึ่งประโยคที่โอป้าฝากไว้ในวันนี้ครับ ให้คุณท่องทุกวันบ่อยๆ คุณจะพูดคำว่า ฉันดีพอ ฉันคู่ควร ฉันดีพอ ฉันคู่ควร และโอป้าเชื่อครับว่า พี่ๆทุกคนที่ฟังจบพอดแคสต์นี้ พี่ๆทุกคนนะครับ ดีพอและคู่ควรกับสิ่งดีๆจริงๆ อย่ายอมแพ้นะครับ โอป้าก็ส่งกำลังใจให้ทุกคนเสมอ อะไรก็ตามที่เป็นความรู้ดีๆทั่วโลก โอป้าจะสรรหามาให้กับพี่ พี่แค่ฝึกไปตามสิ่งที่พี่รับฟังในพอดแคสต์นะครับ โอป้าจะพยายามยกตัวอย่างแล้วก็มีแบบฝึกหัดให้คุณได้ฝึกนะครับ พบกันในคลิปหน้าครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆสัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ เอ็น แอล พี จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม
พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ ไลน์ แอดไซน์โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ